ขอโทษค่ะ
คุณครับ สมุดตก คำเล็กๆ จากใจใหญ่ๆ
หากวันนี้คุณล้ม แค่นั่งพัก ไม่ใช่ยอมแพ้ แม้วันนี้จะมืดมน แต่จงระลึกไว้ว่า ฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครนะ จะมีโอกาสได้เจออีกหรือเปล่า เฮ้ย เบอร์ติดต่อก็ไม่มี แล้วแบบนี้จะเจอกันอีกได้ยังไง
บีม ไหนละต้นฉบับที่บอกจะส่งวันนี้
คือ เมื่อเช้าบีมเอามาแล้วนะคะ เดี๋ยวบีมขอหาแป๊บนึงค่ะ
บีม นี่คุณทำต้นฉบับหายเหรอ
คือ
งานนี้มันสำคัญมากนะ คุณทำหายได้ยังไง เราต้องรีบพิมพ์ส่งล็อตนี้ให้ทัน ลองนึกดูดีๆ ว่าคุณไปไหนมาบ้าง
เมื่อเช้าฉันแวะคาเฟ่มาค่ะ น่าจะลืมไว้ที่นั่นแน่เลย ขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันรีบกลับไปหาให้ค่ะ
พอ คุณจะลืมหรืออะไรก็ช่าง ผมให้เวลาคุณอีกแค่วันเดียว ถ้าไม่มีต้นฉบับ ผมจะไล่คุณออก
หัวหน้าคะ หัวหน้า โอ๊ยหายไปไหนเนี่ย ขอโทษนะคะ
คะคุณลูกค้า
ไม่ทราบว่าเห็นหนังสือเล่มประมาณเท่านี้ไหมคะ สีขาวค่ะ หน้าปกจะเขียนว่าทำเล็กๆจากใจใหญ่ๆค่ะ
อ๋อ ไม่เห็นเลยค่ะ
ค่ะ งั้นไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอโทษนะครับ
ค่ะ
หนังสือเล่มนี้ใช่ของคุณหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เออ คุณไปเจอที่ไหนมาเหรอคะ
เมื่อวานตอนที่เราเดินชนกัน ผมเห็นมันตกอยู่ ผมก็เลยเก็บไว้ให้นะครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ถ้าฉันหาหนังสือเล่มนี้ไม่เจอ ฉันคงไม่กล้ากลับไปเจอหัวหน้าของฉันอีกแล้วล่ะค่ะ
คุณครับ ผมเสียมารยาทเปิดอ่านไปแล้ว ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ เออคุณผมขอโทษจริงๆนะ แต่หนังสือของคุณน่าสนใจมาก ผมก็เลยเปิดเข้าไปอ่าน ตอนนั้น ผมอยู่ในจุดที่ผม เหมือนจะถอดใจแล้ว แต่คำที่คุณเขียนไว้ในหนังสือเล่มนั้น ผมอ่านแล้ว เหมือนมีใครฉุดผมขึ้นมาจากขอบเหวเลยครับ
ฉันดีใจที่คุณชอบนะคะ ฉันตั้งใจเขียนไว้ให้ใครสักคนได้อ่าน แต่ยังไม่มีใครได้อ่านมันจริงๆเลย
ผมไม่รู้ว่าคุณคือใคร แต่ตอนนี้ ผมอยากรู้จักคุณมากขึ้นนะครับ
ฉันก็ อยากรู้จักคุณเหมือนกันค่ะ จากที่พวกเราคิดว่าจะพูดถึงหนังสือ กลับกลายเป็นคุยเรื่องความกลัว เขากลัวจะล้มเหลว กลัวจะไม่มีใครเชื่อใจ ส่วนฉัน ก็กลัวจะต้องเขียนหนังสือต่อไป โดยไม่มีใครรออ่าน เมื่อเรากล้าคุยกันอย่างเปิดใจ ความกลัวมันก็กลับกลายเป็นความเข้าใจ และนั่นก็ทำให้ฉัน ได้บทสรุปที่แท้จริง ของหนังสือเล่มใหม่ของฉัน หัวหน้า
ยังไง
นี่ค่ะหัวหน้า
จดหมายถึงคนที่เคยหลงทาง
ฉันพร้อมจะให้หนังสือของฉันถูกตีพิมพ์แล้วค่ะ
สูตรพิเศษที่ฉันจ้างคนมาชง ยังไงก็ชนะแน่
ดีนะที่จดสูตรมาไม่งั้นลืมแน่
ขอให้ทุกคนรังสรรค์เมนูเครื่องดื่มจากของที่อยู่ตรงหน้าพวกคุณออกมาให้ดีที่สุดเลยนะครับ เพื่อที่จะได้มาเป็นบาร์เทนเดอร์ของ CVM Hotel ของเรา
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เป็นยังไงคะคุณปีเตอร์ ของหยกเนี่ยใช้สูตรน้ำมะนาวแท้ และน้ำแอปเปิลสกัดเข้มข้น ตบท้ายด้วยความเปรี้ยวซาบซ่าของบลูเบอรี่ รับรองว่าถ้าแขก VIP ของคุณปีเตอร์ได้ชิม จะต้องติดใจและสั่งเพิ่มอีกเป็น10 10แก้วแน่นอนค่ะ
ครับ
ส่วนของฉันเป็นการผสมผสานระหว่างฝรั่งที่มีรสชาติหวาน สับปะรดที่มีรสชาติเปรี้ยว และเพิ่มกลิ่นหอมของเลมอนค่ะทำให้เกิดสุนทรียภาพระหว่างดื่มลิ้มรสชาติค่ะ พอดีมีความคิดสร้างสรรค์นะ ไม่ใช่แค่ใส่ใส่ไปอย่างเดียว เห็นแล้วมันง่ายเกิน
น้ำสีเหลืองนี่คือผลไม้อะไรล่ะครับ ทำไมผมถึงไม่คุ้นรสชาติมันเลย
อ๋อ ที่บ้านฉันเรียกว่าปักข้อค่ะ
หืม มันคือผลไม้อะไรล่ะครับ
เป็นผลไม้ที่ได้รับความนิยมในแถบบ้านฉันค่ะ ฉันอยากนำมาเสนอโดยการทำให้ทานง่ายขึ้น ส่วนสีแดง ฉันเลยใส่ไซรัปเพื่อให้รสชาติมันตัดกัน น่าจะทำให้แขกที่ดื่มรู้สึกสดชื่น แล้วก็ได้รับรสชาติที่แปลกใหม่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพวกผมขอไปทำการสรุปคะแนนสักครู่นะครับ
ค่ะ
นี่มันคือการแข่งบาร์เทนเดอร์นะ ไม่ใช่แข่งเมนูเปิดพิสดาร บักข้อบักเคอร์อะไรของเธอน่ะ จะใส่ลงไปทำไม
ถ้าเก่งมากนะทำไมไม่ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปด้วยเลยล่ะ หรือว่ารู้ตัวดีอยู่แล้วว่ารสชาติมันจะออกมาแย่
เอะหรือว่าที่เธอเลือกทำเมนูบ้านๆเนี่ย เพราะเธอไม่รู้จักวัตถุดิบอื่นแล้ว เห็นอะไรคุ้นตา ก็เลยหยิบใส่ลงไปเลย
นี่ เดี๋ยวจบการแข่งขันไป ฉันจะช่วยสอนให้นะ ไปแข่งที่ไหนจะได้ไม่ต้องอายใครเขา
แต่เธอ เมนูกระจอกกระจอกแบบนี้ก็เหมาะกับคนกระจอกกระจอกแบบมันอยู่นะ เชยสุดๆ
เออจริง
เอาล่ะครับทุกท่าน ตอนนี้ผลประกาศการคัดเลือกบาร์เทนเดอร์ประจำ CVM Hotel ของเรา อยู่ในมือของผมแล้วครับ และผู้ที่ชนะการคัดเลือกบาร์เทนเดอร์ของ CVM Hotel ก็คือ คุณลูกหมูครับ
เป็นไปได้ไง ประกาศชื่อผิดหรือเปล่าคะ เมนูแบบนี้เนี่ยนะ จะสู้ของฉันได้ยังไง
ของฉันก็ดีกว่าของมันเป็นไหนๆ ฉันว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ
พวกคุณสองคนอยากรู้ใช่ไหมครับ ว่าทำไมผมถึงให้คุณลูกหมูชนะ
ใช่ค่ะ หรือว่ามันยัดใต้โต๊ะให้คุณปีเตอร์คะ
นั่นน่ะสิคะ มันเล่นสกปรกหรือเปล่า
เพราะพวกคุณสองคนใช้วิธีสกปรกในการประกวดยังไงล่ะครับ
ฉันคิดว่าฉันเนียนแล้วนะเนี่ย
ใครจะไปคิดว่าจะตรวจดูกล้องวงจรปิดล่ะ
จากการกระทำของพวกคุณสองคน ผมต้องตัดสิทธิ์พวกคุณออกจากการแข่งขัน
ฉันขอโทษค่ะ ฉันผิดจริงๆแหละที่โกง แต่ เรามาลองแข่งกันใหม่สักรอบไหมคะ ถึงฉันไม่โกง ฉันก็ชนะมันได้อยู่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ฉันก็เห็นด้วย ให้โอกาสพวกเราสักครั้งนะคะ
พวกคุณโกงในการแข่งขันมันก็แย่พออยู่แล้วนะ ยังมาดูถูกความสามารถคนอื่นเขาอีกเหรอ คุณทาวินครับ ผมฝากแจ้งไปยังสมาคมบาร์เทนเดอร์ด้วยนะครับ ว่าให้แบนรายชื่อ2คนนี้ ว่าไม่ให้แข่งขันหรือลงประกวดรายการไหนอีกเด็ดขาด
ได้ครับ
คุณปีเตอร์คะอย่าทำถึงขั้นนั้นเลยค่ะฉันจะเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่างเองแต่อย่าแจ้งเรื่องนี้ถึงสมาคมเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ฉันจะปรับปรุงตัวและไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วค่ะฉันขอร้องเถอะนะคะ
คงจะไม่ได้หรอกครับ เพราะผมไม่ไว้ใจพวกคุณแล้ว
โอ๊ย แล้วฉันจะไปแข่งที่ไหนได้อีกแล้วเนี่ย
หรือว่าฉันต้องไปหาอาชีพอื่นทำเหรอ จบกัน
เชิญพวกคุณสองคนกลับได้เลยนะครับ
ไปก็ได้
ยินดีด้วยนะครับคุณลูกหมู
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละนะการให้เกียรติคนอื่น ให้เกียรติอาชีพตัวเอง อย่าคิดที่จะโกงเพราะการได้ดีจากการทุจริตไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะภาคภูมิใจ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน